สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้ 9jaru จะมาแนะนำการประยุกต์ ทำของใช้เล็กๆน้อยๆในบ้าน ที่อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้โดยใช้ไฟแช็ก เจ้าเก่าครับ เมื่อเพื่อนๆต้องการประยุกต์ทำของใช้อะไรสักอย่างแล้วต้อง ใช้กาวแท่งในการยึดติด วัสดุ2ชิ้นเข้าด้วยกัน แล้วกาวแท่งชนิดนี้ก็ใช้ความร้อนโดยใช้ไฟแช็กซึ่งวิธีการง่ายๆที่ใช้กันมากก็คือ ใช้ไฟแช็ก เผากาวแท่งให้ละลาย แล้วก็เอามาป้ายกับ ชิ้นงานแบบนี้ครับ ซึ่งมันก็ได้ผลในระดับหนึ่งครับ เป็นงานที่ไม่ค่อยสวยครับ จะยึดติดได้เหมือนกันครับ แต่รอยจะไม่สวยครับ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้มีไฟแช็ก กาวแท่งที่จะต้องใช้ครับ เทปกาว กระป๋อง น้ำอัดลมที่ใช้แล้วหรือกระป๋องอะไรก็ได้ครับ ที่ลักษณะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ กรรไกรครับ ที่ต้องใช้จริงๆประมาณครึ่งหนึ่งก็พอครับ ตัดแบ่งออก แล้วก็ม้วน แบบนี้ครับ ให้เหลือรูด้านหน้า ตามที่ต้องการเลยนะครับ เป็นรูที่จะให้ กาวที่โดนเผาจนละลายออกทางนี้ครับ จากนั้นก็เอามาพันกับไฟแช็กแบบนี้ครับ ทีนี้มาถึงวิธีการใช้กันนะครับ ปืนยิงกาว ที่ทำเสร็จจากไฟแช็กครับ ใส่กาวเข้าไปในช่องทางด้านหลังและจุดแก๊สครับ เผาสักครู่ครับแป๊บเดียว จนรู้สึกว่ากาวเริ่มละลาย ลองเอามือดัน ดันหน่อยครับ จะเห็นกาวออกมาทางด้านหน้าแล้วเห็นไหมครับ มาดูผลงาน จากปืนไฟแช็กแบบนี้กัน อย่างน้อยรอยก็สวยกว่า เผาสดๆครับ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ สิ่ง ประดิษฐ์ง่ายๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันให้กับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ